สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องของสัตว์และประเภทของสัตว์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ เราสามารถจำแนกสัตว์โดยใช้เกณฑ์การมีกระดูกสันหลังนะคะ นักเรียนจำแนกสัตว์ออกเป็น 2 ประเภท นั่นก็คือ 1 ค่ะ คือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ และ 2 ค่ะ คือสัตว์มีกระดูกสันหลังนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ เนื้อเรื่องที่เราจะเรียนกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังทั้งหมดนะคะอ่ะเอาล่ะ เราไปดูกันว่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังตามการจำแนกเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยนะคะ เราจะถือว่าเขาเป็นสัตว์ชั้นต่ำนะคะนักเรียนเนาะ โดยที่ไม่มีโครงร่างแข็งคือโครงกระดูกเนี่ยเป็นแกนกลางในร่างกายนะคะ ซึ่งกระดูกเนี่ยจะช่วยในการค้ำจุนร่างกายเอาไว้นะคะนักเรียนแต่สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเขาก็จะไม่มีส่วนของกระดูก ซึ่งทำหน้าที่ในการค้ำจุนร่างกายของเขาเอาไว้นั่นเองค่ะนะคะ แต่บางชนิดเนี่ยจะมีเปลือกแข็งหุ้มภายนอกนะคะนักเรียนแต่ก็ยังไม่ใช่ส่วนของกระดูกนะคะ หรือบางชนิดเนี่ยก็ยังมีโครงร่างแข็งภายในลำตัว แต่ก็ยังไม่ใช่กระดูกอยู่ดีนะคะ นักเรียนเราจึงจัดสัตว์เหล่านี้ว่าเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ ต่อไปนะคะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ แบ่งออกเป็น8กลุ่มนะคะ นักเรียน 8 กลุ่มเนาะนักเรียนจำเลข 8 ไว้ให้ดีนะคะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังจะแบ่งเป็น 8 กลุ่มดังนี้ค่ะ 1 ค่ะ คือพวกของฟองน้ำ 2 ค่ะ คือสัตว์ที่มีลำตัวกลวง 3 ค่ะ คือหนอนตัวกลม 4 ค่ะ คือหนอนตัวแบน 5 หอยและหมึก 6 พวกที่ขาเป็นข้อ และ 7 พวกที่ลำตัวเป็นปล้อง ส่วนอันสุดท้ายคือสัตว์ทะเลที่ผิวขรุขระนั่นเองนะคะ ดังนั้นต่อไปนี้นะคะ คุณครูจะอธิบายถึง 8 กลุ่มของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ครูจะอธิบายตามวิวัฒนาการและความสมบูรณ์ของร่างกายสัตว์นะคะนักเรียนเนาะดังนี้ค่ะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังประเภทแรกนะคะนักเรียนเนาะประเภทที่ 1 คือพวกของฟองน้ำนะคะนักเรียนเนาะฟองน้ำเนี่ยจะเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่มีวิวัฒนาการต่ำที่สุดนะคะ มีวิวัฒนาการ ต่ำที่สุด นะคะ คือแทบจะไม่ค่อยมีวิวัฒนาการอะไรเลยนะคะนักเรียนเป็นสิ่งมีชีวิตโบราณ เป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบว่ามีอายุยืนยาวมาหลายร้อยหลายพันปีมากนะคะนักเรียน เพราะว่าไม่ค่อยมีวิวัฒนาการเท่าไหร่ เป็นสัตว์ที่ลำตัวเป็นโพรงค่ะ เคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่ได้นะคะ มีช่องเปิดทางด้านบนเห็นไหมคะ มีช่องเปิดทางด้านบนนะคะ มีรูพุนให้น้ำเข้าออกนะคะนักเรียน มีหนามหรือเส้นใยเนี่ยเป็นโครงร่างนะคะนักเรียนอันนี้เขียนผิดนิดนึงเนาะ เป็นโครงร่างค้ำจุนร่างกายเอาไว้นะคะนักเรียนเนาะ เราอาจจะเข้าใจว่าฟองน้ำ นะคะที่มันเป็นฟองน้ำถูตัวนะคะนักเรียนหรือฟองน้ำที่เราเอาล้างจาน อันนั้นไม่ใช่สัตว์นะคะ อันนั้นเป็นฟองน้ำสังเคราะห์นะคะนักเรียนต้องแยกให้ออกเนาะ ฟองน้ำอันนี้ค่ะ รูปที่คุณครูเอาให้ดูนะคะ อันนี้คือเป็นฟองน้ำที่เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ นักเรียนได้แก่รูปภาพดังต่อไปนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในทะเลเคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่ได้ค่ะ ต่อไปนะคะสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังประเภทที่2นะคะ คือสัตว์ที่มีลำตัวกลวงค่ะ สัตว์ที่มีลำตัวกลวงจะมีวิวัฒนาการขึ้นมาจากฟองน้ำขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ นักเรียนเนาะ ซึ่งฟองน้ำเมื่อกี้คุณครูลืมบอกไปว่าเขาเป็นสัตว์ที่ไม่มีสมองนะคะ นักเรียน ส่วนสัตว์ที่มีลำตัวกลวงเนี่ยจะมีลำตัวคล้ายกับทรงกระบอกนะคะ นักเรียนซ้ายคล้ายกับทรงกระบอก ซึ่งอันนี้นะคะก็คือไฮดรานะคะ นักเรียนไฮดรานะคะ นักเรียนเนาะ ตรงกลางลำตัวเนี่ยจะเป็นโพรงให้อาหารเข้าออกนะคะ และเขาจะมีเข็มพิษไว้เพื่อป้องกันตัวเองและจับเหยื่อมาเป็นอาหารนะคะ นักเรียนนะคะ รูปภาพตรงนี้ อันนี้คือ ปะการังค่ะ นักเรียนค่ะ ปะการังก็เป็นสัตว์ที่มีลำตัวกลวงเหมือนกัน เราอาจจะเข้าใจว่าปะการังเนี่ยเป็นพืช แต่ความจริงแล้วปะการังไม่ใช่พืชนะคะ นักเรียน ปะการังเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังจำพวกสัตว์ที่มีลำตัวกลวงค่ะ อันนี้คืออะไรนักเรียนคะ อันนี้คือตัวกระพุนค่ะลูก เราจะไม่เรียกว่าแมงกระพุนนะคะ เราจะเรียกว่ากระพุนเฉยๆนะคะ บางคนเนี่ยเคยเจอพิษของกระพุนใช่ไหมคะนักเรียนหลายคนที่เราเคยเห็นตามข่าวใช่ไหมคะนักเรียนที่บอกว่าไปเล่นน้ำทะเลใช่ไหมคะแล้วโดนใส่พิษของกระพุนเข้าไปบางคนแพ้ถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็มีนะคะส่วนภาพทางด้านซ้ายและด้านขวาอันนี้ก็เป็นปะการังเหมือนกันนะคะนักเรียนไปต่อค่ะลูก ต่อไปค่ะสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังประเภทที่3นั่นก็คือหนอนตัวแบนนะคะนักเรียนนั่นก็คือหนอนตัวแบนหนอนตัวแบนเนี่ยนะคะลำตัวจะแบนยาวค่ะมีปากค่ะลูกแต่ไม่มีทวารหนักแสดงว่าเขากินออกทางปากเขาก็จะต้องขับถ่ายออกมาทางปากนะคะเพราะว่าสัตว์ประเภทนี้มีระบบทางเดินอาหารนะคะไม่สมบูรณ์ค่ะนะคะทางเดินอาหารที่ยังไม่สมบูรณ์นะคะนักเรียนเนาะมีแค่ปากแต่ไม่มีทวารหนักนะคะนักเรียนและเขาจะไม่มีระบบหมุนเวียนเลือดนะคะยังไม่มีเลือดในร่างกายส่วนใหญ่จะดำรงชีวิตเป็นปรสิตในร่างกายคำว่าปรสิตคืออะไรคำว่าปรสิตก็คือไปดำรงชีวิตอยู่ในร่างกายหรือที่อื่นเนี่ยจะทำอันตรายให้เขาไม่ได้สร้างประโยชน์นะคะไปทำอันตรายให้เขาอย่างเช่นนะคะพานาเลียนะคะนักเรียนตัวข้างบนค่ะน้องมีลูกตาเล็กๆเห็นไหมคะนี่คือพานาเลียนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำซึ่งเรามักไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะว่ามองด้วยตาเปล่าไม่ค่อยเห็นนะคะต้องส่องดูภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะอันนี้คือพยาธิตัวตืดลูกนะคะอันนี้คือพยาธิตัวตืดค่ะ นะคะและนี่คือพยาธิใบไม้ใครที่ชอบกินเนื้อสัตว์ดิบๆนะคะชอบกินลาบชอบกินลู่ชอบกินก้อยต้องระวัง2ตัวนี้ไว้ค่ะพยาธิตัวตืดและพยาธิใบไม้ซึ่งเขาเป็นปรสิตในร่างกายนะคะถ้ากินเยอะเกินไปนะคะนักเรียนเนาะเขาจะเข้าไปเจริญเติบโตในร่างกายนักเรียนนะคะแล้วก็ทำอันตรายให้กับร่างกายเรานั่นเองนะคะต่อไปค่ะลูก ต่อไปมีวิวัฒนาการขึ้นมาอีกนิดหนึ่งอันนี้คือสิ่งมีชีวิตนะคะนักเรียนเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังประเภทที่4คือหนอนตัวกลมเมื่อกี้หนอนตัวแบนอันที่4เป็นหนอนตัวกลมหนอนตัวกลมลำตัวเขาจะกลมยาวลักษณะไม่มีปล้องนะคะนักเรียนจำไว้ว่าหนอนตัวกลมจะไม่มีปล้องคำว่าปล้องคืออะไรนักเรียนคิดถึงหนอนค่ะที่มันมีปล้องแบบนี้แต่หนอนตัวกลมจะไม่มีปล้องนะคะนักเรียนลำตัวของเขาจะ ยาวไปเลยเหมือนกับลอดช่องสิงคโปร์ลองคิดดูนะคะสีเขียวๆที่เราชอบกินใช่ไหมคะ สัตว์ประเภทนี้มาดูค่ะน่าสนใจร่างกายเริ่มสมบูรณ์ขึ้นมาละเพราะมีปากและมีทวารหนักแสดงว่ามีระบบ ทางเดิน อาหาร ที่สมบูรณ์ค่ะ มีระบบทางเดินอาหารที่สมบูรณ์แต่ยังไม่มีระบบเลือดนะคะ มีแค่ระบบทางเดินอาหารที่สมบูรณ์แต่ยังไม่มีเลือดภายในตัวเองดำรงชีวิตเป็นปรสิตเหมือนกันเห็นไหมคะถ้าเรากินเนื้อสัตว์ดิบๆเนี่ยนะคะนักเรียนเนาะก็จะมีนะคะสิ่งมีชีวิตที่เป็นทั้งหนอนตัวกลมและหนอนตัวแบนเข้ามาอยู่ในร่างกายเราด้วยเห็นไหมคะนักเรียนเนาะข้างบนค่ะเป็นพยาธิไส้เดือนนะคะ ข้างล่างซ้ายมือสุดเป็นพยาธิเส้นด้ายนะคะเรียนอันนี้ยาวมากเลยนะคะพยาธิเส้นด้ายลำตัวจะยาวเรียวยาวมากนะคะนักเรียนและตรงกลางค่ะคือพยาธิปากขอเห็นไหมคะขวามือสุดนะคะเป็นพยาธิหนอนตัวกลมเนี่ยที่อยู่ในร่างกายนะคะของมนุษย์นักเรียนเห็นไหมคะ ถ้าใครที่ไม่อยากให้สัตว์พวกนี้เข้าไปเจริญเติบโตในร่างกายดังนั้นเนี่ยเราจะต้องกินเนื้อสัตว์ที่ปรุงสุกนะคะนักเรียนเท่านั้นเนาะ ไปต่อค่ะลูกไปต่อนะคะสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังประเภทที่5นั่นก็คือสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องหรือเราจะเรียกว่าหนอนปล้องค่ะลูกหรือเราจะเรียกว่าหนอนปล้องนะคะมีหนอนตัวแบนหนอนตัวกลมแล้วก็หนอนปล้องเห็นไหมคะหนอนปล้องเนี่ยลักษณะของเขาเป็นยังไงลำตัวของเขาเนี่ยจะกลมยาวคล้ายวงแหวนต่อกันเป็นปล้องเห็นไหมคะนักเรียนเนาะ ให้คิดถึงไส้เดือนนะคะนักเรียนเนาะให้คิดถึงไส้เดือนคิดถึงหนอนกระดึบกระดึบเห็นไหมคะนักเรียนมีข้อมีป้องที่เห็นชัดเจนนะคะนักเรียน ผิวหนังของเขาจะเปียกชื้นค่ะมีระบบหมุนเวียนเลือดแล้วเห็นไหมคะนักเรียนหนอนปล้องจะมีระบบหมุนเวียนเลือดแล้วโดยที่ครูให้เรียนเดาว่าเลือดของไส้เดือนดินเนี่ยมีสีอะไร มีสีอะไรคะ หลายคนมักจะคิดว่ามีสีดำบ้างสีน้ำเงินบ้างแต่ความจริงแล้วเนี่ยเลือดของไส้เดือนดินเนี่ยนะคะเป็นสีแดงค่ะนะคะมีเลือดสีแดงค่ะ นะคะมีเลือดสีแดง คล้ายๆเลือดของคนเลยนะคะนักเรียนเนาะและหนอนปล้องเนี่ยนะคะมีระบบประสาทและมีระบบทางเดินอาหารที่สมบูรณ์ละรวมถึงมีระบบหมุนเวียนเลือดด้วยเห็นไหมคะจากหนอนตัวแบนไม่มีระบบทางเดินอาหารนะคะมาหนอนตัวกลมมีระบบทางเดินอาหารสมบูรณ์และมาที่หนอนปล้องมีทั้งระบบประสาทมีทั้งระบบทางเดินอาหารที่สมบูรณ์และมีระบบหมุนเวียนเลือดด้วยนะคะนักเรียนหนอนปล้องให้นักเรียนคิดถึงไส้เดือนดินไว้ค่ะลูกให้นักเรียนคิดถึงไส้เดือนดินไว้เนาะโอเคไปต่อค่ะ นะคะและสัตว์ นะคะไม่มีกระดูกสันหลังนะคะประเภทต่อไปประเภทที่6ใช่ไหมคะนักเรียนเนาะประเภทที่6แล้วนะคะประเภทที่6นั่นก็คือสัตว์ทะเลที่มีผิวขรุขระนะคะสัตว์ทะเลที่มีผิวขรุขระลักษณะของเขาค่ะก็จะมีลำตัวหยาบขรุขระและแข็งนะคะนักเรียนมีลำตัวหยาบขรุขระและแข็งนะคะนักเรียนหลายชนิดเนี่ยแข็งลักษณะขรุขระไม่มีหัวค่ะจะหายใจโดยใช้ปุ่มตามผิวหนังนะคะจะหายใจโดยใช้ปุ่มตามผิวหนังอย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นดาวทะเลนะคะนักเรียนที่หลายๆคนชอบเรียกว่าปลาดาวแต่เราจะเรียกว่าดาวทะเลนะคะปลิงทะเลเม่นทะเลอันนี้นะคะก็เป็นสัตว์ที่มีเข็มพิษเหมือนกันนะคะนักเรียนแล้วก็อะไรอีกเหรียญทะเลนะคะนักเรียนส่วนใหญ่เนาะนักเรียนจะมีโครงร่างแข็งภายนอกนะคะจะมีโครงร่างแข็งภายนอกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังประเภทที่7นั่นก็คือหอยและหมึกนะคะเราจะไม่เรียกหมึกว่าปลาหมึกนะคะเราจะเรียกหมึกว่าหมึกเฉยๆลักษณะของเขาค่ะลำตัวจะอ่อนนิ่มนะคะลำตัวจะอ่อนนิ่มครูขาแล้วทำไมหอยมันไม่อ่อนนิ่มข้างในค่ะข้างในฝาหอยตัวหอยจริงๆเนี่ยลำตัวของเขาจะอ่อนนิ่มจะมีหัวใจสูบฉีดเลือดนะคะและจะหายใจด้วยปอดแล้วก็ผิวหนังค่ะส่วนใหญ่จะออกลูกเป็นไข่อย่างที่นักเรียนเคยเห็นนะคะว่าไข่ปลาหมึกไข่หอยเนาะและส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในน้ำเค็ม หรือจะมีหอยบางชนิดที่สามารถอาศัยอยู่ในน้ำจืดได้นะคะนักเรียนเนาะอย่างเช่นหอยทากหอยเชอรี่อย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้คือประเภทที่7คือหอยและหมึกค่ะ ต่อไปนะคะประเภทที่8นะคะประเภทสุดท้ายคือสัตว์ที่มีขาเป็นข้อนะคะสัตว์ที่มีขาเป็นข้อนะคะอันนี้เราจะเรียกสัตว์พวกนี้ว่าเป็นพวกของแมลงทั้งหมดเลยนะคะโดยที่ขาของเขาเนี่ยจะต่อกันเป็นข้อๆลำตัวจะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะคะจำไว้ให้ดีนะคะว่าลำตัวของเขาจะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะคะมีส่วนอะไรบ้างมีส่วนหัวค่ะนะคะมีส่วนหัวค่ะ มีส่วนตัวค่ะ ลำตัวเนาะนักเรียนเนาะแล้วก็มีส่วนท้องค่ะ นะคะมีส่วนหัวมีลำตัวแล้วก็มีท้องนะคะลำตัวจะแบ่งออกเป็น3ส่วนมีหัวมีส่วนของลำตัวและก็มีส่วนของท้องนะคะนักเรียนจะมีระบบหมุนเวียนโลหิตมีระบบหมุนเวียนมีระบบประสาทและมีระบบทางเดินอาหารที่สมบูรณ์นะคะนักเรียนอ่ะเราลองมาดูกันนะคะนักเรียนถ้ามี6ขา 6 ขาเราจะเรียกว่า แมลง อันนี้ควรจดนะคะถ้ามี6ขาจะเรียกว่าแมลงแต่ถ้ามี8ขาเราจะเรียกว่าแมง นะคะนักเรียนมี6ขาเรียกแมลงมี8ขาเรียกแมงถ้ามี10ขา อันนี้คือพวกของ กุ้งและปูค่ะ กุ้งและปูจะมี10ขานักเรียนดูภาพของปูเราลองมานับขาของปูดูว่ามี10ขาจริงหรือไม่นี่คือขาที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8มี8ขาค่ะครูขาไม่ใช่ค่ะส่วนของครีมเนี่ยหรือกีมก้ามปูเนี่ยเนาะนักเรียนเนาะนี่คือส่วนของขาค่ะแต่2ขาหน้าของเขาจะมีความแข็งแรงและจะเป็นแหล่งสะสมอาหารนะคะอันนี้จะใช้เพื่อ ล่าเหยื่อหาอาหารด้วยนะคะดังนั้นนับดีๆค่ะปูจะมีกี่ขาคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขากุ้งก็มี10ขาเหมือนกันนะคะนักเรียนเนาะ ถ้าสัตว์ที่มี มากกว่านะคะมากกว่า10ขามากกว่า10ขาก็ได้แก่พวกของตะขาบ กิ้งกือนะคะนักเรียนเนาะสัตว์พวกนี้จะเป็นสัตว์ที่มีขามากกว่า10ขานั่นเองและแมลงนะคะนักเรียนแมลงเนาะจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีมากที่สุดในโลกนะคะมีประชากรมากที่สุด ในโลกนักเรียนลองนับมดบ้านตัวเองได้ไหมนับมดบ้านเพื่อนด้วยนับยุงบ้านตัวเองนับยุงบ้านเพื่อนด้วยแค่นี้นักเรียนก็นับไม่ได้แล้วใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยสัตว์จำพวกแมลงนะคะเรียนจะเป็นสัตว์ที่มีประชากรมากที่สุดในโลกนั่นเองนะคะถ้าใครที่ฟังไม่ทันหรือใครที่จดไม่ทันให้นักเรียนสามารถ capture หน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ งานของนักเรียนก็คือให้นักเรียนทำแผนผังความคิดเรื่องสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังลงในสมุดนะคะนักเรียนเนาะลงในสมุดนะคะ เน้นย้ำเลยว่าต้องทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและระบายสีให้สวยงามโดยนักเรียนจะต้องวาดตัวแทนของกลุ่มสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะประเภทละ1ตัวลงไปใน แผนผังความคิดด้วยเพื่อเพิ่มความเข้าใจนะคะถ้าใครทำงานไม่เรียบร้อยคุณครูจะไม่ตรวจนะคะนักเรียนดังนั้นเนี่ยถ่ายรูปให้ชัดเจนเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดๆนะคะถ่ายรูปลงในอัลบั้มวิทยาศาสตร์ครูทิพย์ไปเลยคุณครูจะปิดรับงานนะคะเวลา 6 โมงเย็นของทุกวันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ